แต่อย่างไรก็ดีทุกวันนี้ครับคำเตือนมันมาทุกรูปแบบโดยเฉพาะทางออนไลน์นะมันมีคำเตือนผิดๆด้วยนะครับทำให้เราอาจจะกลัวเกินจริงแล้วแก้ปัญหาผิดจุดนะครับยกตัวอย่างข่าวนี้นะครับเขาเตือนความเสี่ยงมะเร็งตับอ่อนนะครับว่าการกินอาหารแช่แข็งนานเกินไปเนี่ย ทำให้เสี่ยงมะเร็งตับอ่อนนะครับอันนี้ก็สิ่งที่หลายคนก็ทำนะคนเมืองเดี๋ยวนี้ซื้อมาอ่านมาก็ซื้อทีละเยอะๆแล้วก็แช่ไว้ มันเสี่ยงมะเร็งตับอ่อนจริงหรือเปล่าอันนี้แชร์มาจากไหนนะครับอันนี้มาจากในไต้หวันนะแชร์เป็นภาษาจีนกลางนะฮะ ต้นเรื่องเนี่ยเขาเป็นหมอนะครับเขาเพิ่งเขียนหนังสือเล่มใหม่นะครับแล้วมาโปรโมททางรายการโทรทัศน์ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องประเด็นมะเร็งตับอ่อนเขาบอกมีปัจจัย3อย่าง เป็นสาเหตุการเกิดมะเร็งตับอ่อนอันแรกคือกินอาหารที่แช่แข็งนานเกินไปนะ ข้อ2คือกินอาหารที่มีเชื้อรา ข้อ3คืออาหารที่ปรุงใช้วัสดุที่ไม่เหมาะสมนะครับนี่ก็บอกอ้างนะว่าเป็นสาเหตุการเกิดมะเร็งตับอ่อนจริงหรือเปล่าซึ่งทั้ง3เรื่องนี้นะครับมันไม่ดีต่อสุขภาพหมดแหละนะกินอาหารแช่เย็นนานเกินไปอาหารขึ้นราใช้วัสดุ ปรุงอาหารไม่เหมาะสมเนี่ยมันเสี่ยงหมดแหละแต่นะครับหลักฐานว่ามันเป็นมะเร็งตับอ่อนไหมมันยังไม่มีนะครับ มันยังไม่มีนะฮะดังนั้นอ้างอย่างนี้อาจจะไม่ถูกอันนี้ต้องไป ถามผู้เชี่ยวชาญก่อนนะครับของไต้หวันก็มีคนนี้หวงฉูหุ้ยนะครับเป็นนักโภชนาการและผู้อำนวยการมูลนิธิโรคมะเร็งโรงพยาบาล Coastal Hospital ของไต้หวันนะครับ เธอก็บอกเลยปัจจัยเสี่ยง มะเร็งตับอ่อนที่สำคัญสำคัญ3อันจริงๆแล้วคือการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปนะระดับน้ำตาลในเลือดสูง และโรคตับอ่อนอักเสบเรื้อรังไอ้3ตัวเนี้ยคือสิ่งที่ต้องระวังนะครับ แต่ถามว่ามันคือปัจจัยให้เป็นไหมสาเหตุจริงๆของการเป็นมะเร็งตับอ่อนเนี่ย ยังเป็นปริศนาของวงการแพทย์ยังไม่รู้นะรู้แค่ความเสี่ยงเท่านั้นเองนะดังนั้นที่อ้างมา3ตัวเมื่อกี้เนี่ย ถือว่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่การเรียกว่าเพิ่มความเสี่ยงการเป็นมะเร็งตับอ่อนอย่างที่พูดแต่อย่างใดนะ ไปดูตัวอย่างการกินอาหารแช่แข็งนานนะมันก็ไม่ดีหรอกนะความเสี่ยงคือ โรคอาหารเป็นพิษแต่มันไม่เกี่ยวอะไรกับมะเร็งตับอ่อน การกินอาหารขึ้นราซึ่ง เจอกันบ่อยในถั่วลิสงนะ อาจจะมีอัลฟาท็อกซิน อันนี้เป็นมะเร็งเหมือนกันแต่เป็นมะเร็งตับนะไม่ใช่ตับอ่อนนะครับคนละส่วนกัน ส่วนกินอาหารที่ปรุงในวัสดุที่ไม่เหมาะสมอาจจะเพิ่มความเสี่ยงไปรับสารโลหะหนัก ก็เพิ่มเสี่ยงมะเร็งแต่ก็ไม่ใช่มะเร็งตับอ่อนอีกนะครับดังนั้นที่อ้างมา3อย่างมันไม่ได้เกี่ยวกับมะเร็งตับอ่อนโดยตรงแต่อย่างใดนะฮะ อีกท่านหนึ่งนะครับ เฉินหยานเชิงนะครับเป็นคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเฉินกงในไต้หวันนะครับ เขาบอกว่าวงการแพทย์ในปัจจุบันเนี่ยยังไม่ทราบว่าการผ่านเหล่าของยีนตัวใดนะครับคือสาเหตุนำไปสู่การเกิดมะเร็งตับอ่อนนะครับ หรืออิทธิพลทางสิ่งแวดล้อมใดกันแน่ที่ทำให้คนเป็นมะเร็งตับอ่อนแบบตรงๆเนี่ยยังไม่รู้นะครับ แต่ถ้าไปดูในทางสถิติชีวภาพนะครับ คนที่สูบบุหรี่ดื่มสุราเนี่ยหรือเคี้ยวหมากพลูนะครับ มีความเสี่ยงเป็นมะเร็งตับอ่อนมากกว่าคนทั่วไป2เท่านะฮะ ส่วนงานวิจัยปี 2019 พบว่าระดับน้ำตาลในเลือดสูงจะกระตุ้นการกลายพันธุ์ของเซลล์ตับอ่อน แต่ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย นะมันเป็นสิ่งที่เรียกว่า risk factor นะครับมันไม่ใช่ carcinogen นะเป็นแค่ความเสี่ยงอย่างสุราบุหรี่อะไรพวกนี้อาจจะเป็น carcinogen คือสาเหตุการเกิดมะเร็งแต่ส่วนใหญ่เรื่องน้ำตาลเนี่ยมันไม่ใช่ carcinogen นะหลายคนอาจจะโอ้โหน้ำตาลเลวร้ายมากจริงๆไม่ได้ตัวทำให้ก่อมะเร็งแค่เพิ่มความเสี่ยงเท่านั้นเอง มันยังไม่มีใครรู้หรอกว่า carcinogen สำหรับมะเร็งตับอ่อนโดยตรงคืออะไรนะครับ ซึ่งข้อมูลของเครือข่ายป้องกันโรคมะเร็งของไต้หวันนะครับเขาก็อธิบายเรื่องปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่เป็น risk factor ของมะเร็งตับอ่อนนะ อย่างเช่นสมาชิกครอบครัวมีประวัติเป็นมะเร็งตับอ่อนเนี่ยเพิ่มความเสี่ยง 1.7 ถึง 1.8 เท่านะ บุหรี่เพิ่มความเสี่ยง 1.5 ถึง 2.2 เท่า โรคเบาหวานเพิ่มความเสี่ยง 1.4 ถึง 2.2 เท่า โรคตับอ่อนอักเสบเรื้อรังเพิ่มความเสี่ยง 2.7 ถึง 5.1 เท่าอันนี้เยอะที่สุดเลยนะครับอันนี้คือเรื่องของความเสี่ยงนั่นเองนะครับนะก็คือเป็นเรื่องที่ ให้คนพึงระวังนั่นเองนะครับ อย่างหลายตัวเนี่ยก็คือเป็นการเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งทั่วไปนะอย่างสุราหรือบุหรี่ โดยเฉพาะบุหรี่เนี่ยกับมะเร็งตับอ่อนเขาไปพบนะครับยิ่งเราเลิกเร็วเมื่อไหร่เนี่ย ความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งตับอ่อนเนี่ยมันลดลงอย่างชัดเจนมากๆเลยนะฮะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเลิกไปแล้ว20ปีเนี่ยความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งตับอ่อน ของคนสูบกับไม่สูบเลยเนี่ยเท่ากันเลยหมายความว่า สูบมาหลายปีแหละเราไปเลิกตอนอายุ45พอไปถึงอายุ65ซึ่งเป็นช่วงที่ความเสี่ยงมะเร็งตับอ่อนเยอะที่สุดเนี่ย ความเสี่ยงของคุณ ที่สูบบุหรี่กับคนที่ไม่สูบอาจจะเท่ากันนะครับนี่คือความเสี่ยงมะเร็งตับอ่อนหลังจากคุณเลิกสูบบุหรี่มันเห็นผลชัดเจนแต่มะเร็งอื่นไม่รู้นะมะเร็งปอดอาจจะยังไม่เกี่ยวขนาดนั้นแต่ถ้าเป็นมะเร็งตับอ่อนโดยเฉพาะนะอันนี้เลิกสูบบุหรี่เมื่อไหร่นี่คือความเสี่ยงลดลงทันทีครับ ดังนั้นที่อ้างมา3อันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ก็ไม่ควรทำนะกินอาหารแช่แข็งนานๆหลายคนก็เป็นนะหรือกินอาหารขึ้นรา ใช้วัสดุประกอบอาหารไม่ถูกต้องเนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพอยู่แล้วแต่จะอ้างว่ามันเกี่ยวกับมะเร็งตับอ่อนคืออ้างไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับ